สวัสดีวันที่ยี่สิบหกมีนาครับมาเจอแล้วครับรังหนึ่ง นู้นแหละครับ อยู่บนต้นพวงครับ มันก็สูงหน่อยๆครับนี่ อยู่บนยอดพวงนู่นแหละ เจอกันครับอีกสักครู่ครับทำขบขึ้นครับ โอเคครับ ขึ้นมาถึงรังเรียบร้อยแล้วครับ หัวน้ำหวานอุ้มๆเลยครับ ถึงประมาณสิบกว่าวันนี่นะครับ หัวน้ำหวานใหญ่เอาได้การได้การ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ใหญ่ครับฝั่งนี้ เอาครับฝากที่ตามกับตัดครับตัด สูงเลยแหละแกเอ้ย โอเคครับเอาไปทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผึ้งก็อยู่นั่นแหละ อู้ใหญ่ครับหัวน้ำครับ ก็ไปติดตามด้านล่างครับ ลงครับถอนถอยลง อู้เหลือผึ้งถอนถอยลงครับ โอเคครับ ก็ลงมาไปทีเรียบร้อยแล้วครับ หัวใหญ่เลยครับนี่เดี๋ยวประมาณจักสี่โลครับนี่หัวนี่ ตกสอนถุงครับนี่ น้ำ ไม่รู้น้ำอะไรครับแดงกำเลยครับนี่ นี่ตัวอ่อนครับ เดี๋ยววันนี้ใครดีทางตัวอ่อนผมจะเอาให้นะครับ เดี๋ยวสองแผ่นครับนี่เกสรครับ มีใครสนใจไหมครับเกสร ลงมาถึงผืนปลอดภัยดีครับนู่นแหละผึ้ง ขจับอยู่ตรงนั้นแหละครับ เอาครับ หาต่อครับ นะครับ ตัวกินน้ำครับผึ้ง สังเกตไปทางนู้นครับ ไปทางนู้นแหละ เยอะเลยครับ ลงมากินน้ำครับผึ้ง เยอะเลยครับ เดี๋ยวผมขอดูจากตัวก่อน ไปทางไหน หลังไม่น่าจะใหญ่ ตัวมันอ้วน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทางนู้นแหละเดี๋ยวผมจะลองตามดูด้วยครับ สวนเม็บ สวนมาเว็บ โอ้ยเห็นแล้วครับพี่น้องนั่น ดูกันครับ ไม่ไกลครับเมื่อกี้นี่ ไม่ไกลเท่าไรครับแต่ว่ารังไม่ค่อยใหญ่เท่าไรครับเจอแล้วครับนี่อยู่ไกลน้ำนะครับนี่ รัง เขาลัง เอาลังที่สองครับบัดนี้ รอดูหน้ามันครับ เตรียมตัวทำกบแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ นี่แหละครับพึ่ง โอเคครับรอติดตามครับ โอเคครับ หัวน้ำหวานสวยๆครับนี่ แต่ว่าถอดไปเลยแหละรอบนึง ได้ขอบนอกเอาครับ มาไกลครับตัดอย่างเดียวครับวันนี้ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง <coughs> ฝั่งนี้ก็ สวยๆครับ โอเคครับตัดครับ ตัดครับตัด โอเคครับ <coughs> ก็ลงมาไปทีเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับน้ำ ได้อยู่ว่าจะขึงแบนไม่ใหญ่เหมือนลังเหล็กหรอกครับ พึ่ง ฟุ้งนี่ไม่ค่อยใหญ่ครับลังกับทอดในกลางแล้วครับนี่ลังครับแต่ว่าลังนี่สวยอยู่ เพิ่งจะทอดไปรอบแรกทอดในกลางนี่ตัวอ่อนยังยังสวยอยู่ครับตัวอ่อนได้ ประมาณจักโลนึงนี่แหละตัวนี้ นี่ลังครับเอ้ยนี่น้ำ ส่วนเกสรผมรวมกันก็ลังใหญ่นะครับ โอเคครับหาโตครับ โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับสองลังครับ สองลังสวยๆเดี๋ยวผมอยากให้ดูผลงาน อันนี้น้ำหวานลังเหล็กครับนี่ ดอกประดูครับตอนนี้พื้นที่ตรงนี้มีแต่ดอกประดูแล้วครับนี่ ใหญ่ๆเลยครับนี่น้ำหวาน ครับลัง อันนี้ พอดีถุงมันเหล็กปาดไปหมดครับเลยใส่ถุงหน่อยถุงหนึ่ง เนี่ยครับลังนี่ เดี๋ยวถ้าใครผมจะโทรหานะครับ ตัวอ่อนครับนี่ตัวอ่อนตัวอ่อนลังเหล็กครับ นี่ลังที่สองครับน้ำหวานในจัก ขึงแบนนี่แหละครับนี่ลังที่สอง ตัวอ่อนก็สวยครับนี่พึ่งพึ่งทอนรอบเหล็กแล้วครับนี่ วันนี้ก็ ถือว่ามาไกลกับคุ้มครับ มาไกลแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มครับวันนี้ สวยๆครับ หวานลังแหลกครับ อยู่บนต้นพ่วง โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับหิวเขาแล้วครับกลับบ้านครับมาไกลเลยแหละ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบัดดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูครับอันนี้ น้ำลังเหล็กนะครับนี่ มันจะมีรังหนึ่ง รังแรกได้สี่โลครึ่งครับนี่ น้ำรังแรกสี่โลครึ่งครับ มีรังที่สอง ยังใหญ่ เจ็ดขีด ห้าโลกว่า ฝากติดตามคลิปหน้าเลยครับ